ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ตระกูลทรงอำนาจ ถึงอย่างไรตอนนี้ข้าก็อาศัยอยู่ในร่างของเจ้า หากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเจ้าข้าย่อมต้องเดือดร้อนไปด้วยเช่นกัน หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หลิ่วหมิงเลิกคิ้วขึ้นโดยไม่ได้เอ่ยอันใดอีก ปราณดำระลอกหนึ่งพุ่งออกมาจากมือของหลิ่วหมิง และห่อหุ้มแผ่นจารึกขุนเทียนเอาไว้ แผ่นจารึกขุนเทียนเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ชิ้นหนึ่ง เจ้าไม่สามารถใช้วิธีการทั่วไปในการหลอมขัดเกลา เจ้าเก็บมันไว้ก่อนเถิด รอให้ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งข้าค่อยถ่ายทอดวิชาลับในการหลอมสังเวยมันให้เจ้า เมื่อหมัวเทียนเห็นการกระทำของหลิ่วหมิงจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันเล็กน้อย ดวงตาของหลิ่วหมิงเป็นประกาย พลางพลิกมือเก็บแผ่นจารึกขุนเทียนเข้าไป จริงสิผู้อาวุโสหมัวเทียน ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากขอคำชี้แนะจากท่านสักหน่อย ข้าเคยได้ยินเรื่องของสมบัติวิเศษระดับสวรรค์มาไม่น้อย และยังเคยพบเห็นด้วยตาของตนเองมาบ้าง เพียงแต่ข้าไม่รู้ว่าที่แท้แล้วมันแตกต่างจากสมบัติวิเศษทั่วไปอย่างไร หลิ่วหมิงขบคิดเล็กน้อยจึงเปลี่ยนเรื่องสอบถาม อันใดกัน แม้แต่สมบัติวิเศษระดับสวรรค์เจ้าก็ไม่รู้จัก หลัวโหไม่เคยบอกเล่าให้เจ้าฟังมาก่อนหรือ หมัวเทียนมีสีหน้าประหลาดใจ เรื่องนี้ผู้น้อยไม่รู้จริงๆ ผู้อาวุโสหลัวโหไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้กับข้ามาก่อน ใครขอให้ผู้อาวุโสชี้แนะด้วย หลิ่วหมิงกล่าว หมัวเทียนเผยสีหน้าไม่อยากเชื่อออกมา จากนั้นก็ส่ายศีรษะและเอ่ยด้วยรอยยิ้ม สมบัติวิเศษระดับสวรรค์เพียงเป็นตัวตนที่พิเศษอย่างยิ่งในบรรดาสมบัติวิเศษทั้งหลาย เพราะมันมีมิติของตัวเอง อานุภาพก็เหนือล้ำกว่าสมบัติวิเศษทั่วไปมากมายนัก จึงได้รับการขนานนามในชื่อนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิ่วหมิงก็พยักหน้า พลางนึกถึงสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ที่เคยพบเห็นมาก่อน ก็เป็นจริงตามคำพูดของหมัวเทียน พวกมันล้วนมีมิติของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลทรายพิสดารของจักรพรรดิขุยตี้แห่งหนานฮวง ที่สามารถทำให้เผ่าทรายสามารถดำรงชีพอยู่ในนั้นได้ โดยทั่วไปแล้วผู้บำเพ็ญเซียนที่บรรลุระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์แล้ว ย่อมมีความสามารถในการตัดผ่านความว่างเปล่า อีกทั้งในเวลานี้จึงสามารถหลอมสร้างสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ของตนเองขึ้นมาได้ แน่นอนว่าสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ยังแบ่งออกเป็นระดับต่างๆตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงเก้า และเหนือระดับเก้าขึ้นไปก็เป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ขั้นสุดยอด ตัวอย่างเช่นกรงมิติก็เป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ขั้นสุดยอดชิ้นหนึ่ง ส่วนแผ่นจารึกขุนเทียนก็เป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ขั้นแปด หมัวเทียนกล่าวออกมาตามตรงโดยไม่ได้ปิดบังอันใด ที่แท้เป็นเช่นนี้ หลิ่วหมิงแสดงท่าทีครุ่นคิด คิดไม่ถึงว่าสมบัติวิเศษระดับสวรรค์มีการแบ่งแยกระดับมากถึงเพียงนี้ ความสามารถของสมบัติวิเศษระดับสวรรค์นั้นแปรผันไปได้นับพันนับหมื่น และยังสามารถผสานรวมพลังแห่งกฎเกณฑ์เสี้ยวหนึ่งที่ผู้ถือครองได้อย่างรู้เข้าไปในนั้นได้อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นแผ่นจารึกขุนเทียน ความสามารถหลักของมันก็คือวิถีแห่งภาพมายา ส่วนกรงมิตินั้นก็มีความสามารถหลักในการจองจำที่ทรงพลังอย่างยิ่ง หมัวเทียนกล่าวต่อไปอย่างตรงไปตรงมา หลิ่วหมิงได้ยินเรื่องลับเช่นนี้เป็นครั้งแรกจึงรับฟังด้วยความสนใจอย่างยิ่ง แต่ถึงกระนั้นขอเพียงมีเงื่อนไขพิเศษที่เหมาะสมบางอย่าง ผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์ก็มิใช่ว่าจะหลอมมันไม่ได้ ตัวอย่างเช่นไข่มุกบรรพตธาราชุดนั้นของเจ้าก็มีพลังมิติแฝงอยู่ไม่น้อย อาจกล่าวได้ว่ามันมีศักยภาพที่จะยกระดับกลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ได้ เพียงแต่ต้องใช้วัตถุดิบล้ำค่าเป็นจำนวนมากและวิธีการหลอมสังเวยที่พิเศษเฉพาะเท่านั้น หมัวเทียนเหลือบมองหลิ่วหมิงแล้วกล่าวเพิ่มเติมต่อไป เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้พลันรู้สึกดีใจอย่างยิ่ง แต่เป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้น จากนั้นก็กลับคืนสู่ท่าทีปกติอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าไข่มุกบรรพตธารานี้หากต้องการหลอมสร้างให้กลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์สามารถมีวิธีใดบ้าง ฮ่าฮ่าไม่ต้องกล่าวถึงวิธีการ ขอเพียงเจ้าทุ่มเทใจช่วยข้าหลอมร่างปีศาจอย่างเต็มที่ ข้าก็จะช่วยเจ้าทำให้ไข่มุกบรรพตธารากลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ สำหรับข้าแล้วไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด นอกจากนี้คุณลักษณะของไข่มุกบรรพตธาราของเจ้ายังสูงมากอีกด้วย ถ้ากลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์แล้วอย่างต่ำที่สุดก็ต้องอยู่ในระดับหก หมัวเทียนกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆ หลิ่วหมิงเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ไข่มุกบรรพตธาราในตอนนี้ช่วยให้ตนเองเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หากสามารถหลอมมันให้กลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ได้จริงๆ ความแข็งแกร่งของตนเองย่อมต้องเพิ่มพูนขึ้นแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอน ข้ารับปากช่วยผู้อาวุโสหลอมสร้างร่างปีศาจไปแล้ว ตอนนี้ด้วยรางวัลตอบแทนเช่นนี้ข้าย่อมต้องทุ่มเทใจทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน หลิ่วหมิงเพียงไตร่ตรองอยู่ครู่เดียวจากนั้นก็รีบตอบตกลงทันที ในเวลาต่อมา หลังจากหลิ่วหมิงสอบถามคำถามบางอย่างเกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรแล้ว ร่างของหมัวเทียนก็แทรกหายเข้าไปในร่างของหลิ่วหมิงในพริบตา ทำให้หลิ่วหมิงสามารถบินขึ้นไปในอากาศและสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ ร่างของหลิ่วหมิงปรากฏขึ้นกลางอากาศและกวาดมองไปรอบด้าน จึงพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่บนดินแดนอันรกร้างกว้างใหญ่มองไปไม่เห็นจุดสิ้นสุดแห่งหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏสู่สายตามีเพียงพืชสีเทาเป็นหย่อมๆบางครั้งยังมองเห็นชิ้นส่วนโครงกระดูกสีขาวกระจัดกระจาย ดวงตะวันสีม่วงลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าสูงทางทิศตะวันออก หากคาดเดาไม่ผิด ที่นี่น่าจะเป็นแดนร้างฝังวิญญาณ เจ้าควรบินตรงไปตามทิศทางของดวงตะวันปีศาจ อย่างมากที่สุดอีกไม่กี่วัน ก็น่าจะไปถึงชุมชนสักแห่งของเผ่าปีศาจแล้ว ซุ้มเสียงของหมัวเทียนดังขึ้นแผ่วเบาในห้วงปราณรับรู้ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็กวาดตามองแดนร้างใต้เท้าตนเองคราหนึ่ง จากนั้นก็หมุนร่างบินไปทางทิศตะวันออก ระหว่างทางหลิ่วหมิงได้เลียบเคียงสอบถามเป็นระยะ และได้รับข้อมูลมากมายเกี่ยวกับสภาพการของแผ่นดินหมื่นปีศาจจากปากของหมัวเทียน แผ่นดินหมื่นปีศาจแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาล พื้นที่ของมันมีขนาดเทียบเท่ากับแผ่นดินหมานฮวงและแผ่นดินจงเทียนรวมกัน อย่างไรก็ตามในแผ่นดินหมื่นปีศาจแห่งนี้ กลับไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสำนักนิกายตั้งอยู่ มีเพียงระบบการปกครองที่มีราชวงศ์เป็นศูนย์กลางอำนาจหลัก และมีมนุษย์ปีศาจอื่นในภูมิภาคต่างๆเป็นกองกำลังเสริม ที่ตั้งของราชวงศ์ที่เป็นศูนย์กลางอำนาจตั้งอยู่ใจกลางแผ่นดินหมื่นปีศาจ และมีอำนาจปกครองทั่วทั้งแผ่นดินหมื่นปีศาจ ส่วนมนุษย์ปีศาจในสถานที่แห่งอื่นนั้น ล้วนแตกสายกระจายตัวลงมาตามตระกูลขุนนางและตระกูลชนชั้นสูง โดยก่อตั้งเป็นอาณานิคมจำนวนนับไม่ถ้วน และมีกองกำลังท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่เล็กแตกต่างกัน สภาพการโดยทั่วไป กองกำลังท้องถิ่นเหล่านี้จะถูกควบคุมโดยราชวงศ์จากส่วนกลางร่วมกับตระกูลขุนนางปีศาจ เพื่อรักษาสมดุลอันละเอียดอ่อนซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามตระกูลขุนนางปีศาจเหล่านี้ก็ต้องส่งบรรณาการให้กับราชวงศ์ส่วนกลางตามกำหนดเวลา ด้วยระบบการปกครองที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆเช่นนี้ ทำให้หลิ่วหมิงนึกถึงอาณาจักรของมนุษย์ธรรมดาในอดีตขึ้นมา สองวันต่อมา แนวเทือกเขาที่ทอดยาวขึ้นลงติดต่อกันแห่งหนึ่งก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ทว่าภูเขาของเทือกเขาแห่งนี้ส่วนใหญ่เป็นสีม่วงดำ นอกจากนี้ปราณปีศาจบริเวณเทือกเขาก็มีความหนาแน่นเข้มข้นมากกว่าในแดนร้างฝังวิญญาณหลายเท่า เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้พลันใจเต้นแรง รีบใช้วิชาลับภาพสัญลักษณ์เชอห้วนปกปิดกลิ่นอายทันที และทิ้งตัวลงที่ชายขอบของเทือกเขา ปรากฏว่าเมื่อหลิ่วหมิงลงสู่พื้น ก็พบว่าบนกำแพงภูเขาเบื้องหน้ามีผลึกศิลาสีม่วงดำปะปนอยู่ทั่วไป โดยมีปราณดำเจือจางหลายสายแผ่กระจายออกมาจากผลึก อาจถือได้ว่าปราณปีศาจโดยรอบถูกปลดปล่อยออกมาจากผลึกเหล่านี้ หลิ่วหมิงเลิกคิ้วข้างหนึ่ง แผ่ปราณรับรู้กวาดออกไป เมื่อพบว่าไม่มีผู้ใดอยู่ในบริเวณใกล้เคียง หลิ่วหมิงก็ยกมือสะบัดออกไปในความว่างเปล่า จากนั้นมีดวายุสีดำสนิทราวกับหมึกสายหนึ่งพุ่งออกมาและบินตรงไปยังยอดเขา บึ้ม เสียงระเบิดดังสนั่น กำแพงภูเขาถูกระเบิดเป็นหลุมใหญ่ในทันใด ผลึกสีม่วงดำที่แต่เดิมฝังอยู่ในภูเขานั้นก็แตกกระจายไปทั่วบริเวณทันที ทันทีหลังจากนั้นหลิ่วหมิงก็ตวัดมือคราหนึ่ง ดึงดูดผลึกที่บินกระจัดกระจายไปทั่วเข้ามาอยู่ในมือ ผลึกสีม่วงดำในมือมีสัมผัสที่เยือกเย็นเล็กน้อย และยังมีปราณปีศาจเจือจางขุมหนึ่งแฝงอยู่ด้วย ผลึกสีม่วงดำเหล่านี้เป็นเพียงแร่ผลึกปีศาจที่พบเห็นได้ทั่วไปในแผ่นดินหมื่นปีศาจ ผลึกปีศาจเป็นสกุลเงินที่ใช้จ่ายกันในแผ่นดินหมื่นปีศาจ ทว่าเมื่อดูจากคุณภาพของผลึกปีศาจเหล่านี้แล้ว พวกมันเป็นเพียงผลึกคุณภาพต่ำสุด แม้กระทั่งเป็นผลึกปีศาจระดับต่ำก็ยังไม่อาจนับได้ หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่แยแสสนใจ หลิ่วหมิงรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ต้องรู้ว่าเมื่อครั้งที่อยู่ในนิกายมารบรรพกาลบนแผ่นดินอวินชวนนั้น สิ่งที่เรียกว่าผลึกปีศาจชนิดนี้เป็นผลึกที่ล้ำค่าหาได้ยากยิ่ง คิดไม่ถึงว่าในแผ่นดินหมื่นปีศาจกลับเป็นเพียงสกุลเงินธรรมดาเท่านั้น ทว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ ศิลาวิญญาณจำนวนมหาศาลที่ตนเองเก็บออมมาอย่างยากลำบากในแผ่นดินหมันฮวงแต่เดิมนั้น กลับไม่มีประโยชน์อันใดในแผ่นดินหมื่นปีศาจแล้ว แม้ผลึกปีศาจสีม่วงดำชนิดนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากในบริเวณตรงหน้า แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นผลึกปีศาจที่ไม่มีความบริสุทธิ์แต่อย่างใด หาไม่แล้วเกรงว่าคงถูกกองกำลังปีศาจยึดครองไปนานแล้ว หลังจากหลิ่วหมิงใช้เวลาอยู่ที่นี่ครู่หนึ่ง ก็กลายร่างเป็นลำแสงห่อเหินพุ่งทะยานหายไปในทิศทางหนึ่งของเทือกเขาโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เทือกเขาผลึกปีศาจแห่งนี้มีขนาดไม่ใหญ่นัก เพียงหลายพันลี้เท่านั้น ไม่นานนักหลิ่วหมิงก็บินมาถึงชายขอบ ทันใดนั้นหลิ่วหมิงก็มีสีหน้าแปรเปลี่ยนไป ลำแสงเหาะเหินพลันเปลี่ยนทิศทาง และบินไปอีกร้อยกว่าลี้ก็หยุดร่างลงใกล้กับภูเขาสีดำสูงตระหง่านแห่งหนึ่งอย่างไร้ซุ้มเสียง ได้ยินเสียงดังกึกก้องสะท้อนออกมาเป็นครั้งคราวจากเชิงเขา ที่แท้เป็นเหมืองแร่ที่กำลังขุดหาสินแร่แห่งหนึ่ง หลิ่วหมิงแผ่ปราณรับรู้กวาดออกไป ทุกสิ่งในเหมืองก็ปรากฏอยู่ในขอบเขตการรับรู้ ด้านล่างเป็นเพียงเหมืองแร่เล็กๆแห่งหนึ่งที่มีคนอยู่เพียงไม่กี่ร้อยคน ทางเข้าเหมืองแร่ผลึกปีศาจหลายแห่งในบริเวณใกล้เคียง ถูกขุดขึ้นบนสายแร่หลายสายซึ่งล้วนนำไปสู่ยอดเขา มนุษย์ปีศาจสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งจำนวน สามถึงสี่ร้อย คน กำลังขุดหาผลึกปีศาจที่อยู่ลึกลงไปในเหมืองอย่างน่าเวทนา และยังมีมนุษย์ปีศาจอีกร้อยกว่าคนกำลังใช้แรงกายในการขนย้ายสินแร่ที่ขุดได้ออกมาอย่างยากลำบาก ภายใต้การควบคุมดูแลของทหารยาม ทหารยามที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลมีเพียงประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนเท่านั้น บนร่างของทุกคนสวมชุดเกราะสีดำแวววาวที่เปล่งประกายแสงสีดำออกมาอย่างเลือนราง และมีลวดลายดอกทานตะวันสีทองอยู่บนชุดเกราะ เห็นได้ชัดว่าเป็นเกราะศึกที่มีคุณภาพไม่ธรรมดา ทหารยามเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ปีศาจระดับผลึก โดยมีหัวหน้าคนหนึ่งอยู่ในระดับแก่นแท้ ซึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในหอน้อยสองชั้นหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับเหมือง ดวงตาของหลิ่วหมิงพลันเคลื่อนไหว สีหน้าแปลกประหลาดสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้า บนร่างของมนุษย์ปีศาจที่เป็นแรงงานน่าเวทนาเหล่านี้ไม่มีคลื่นผันผวนของพลังปราณแผ่ออกมาแม้แต่น้อย แม้หลิ่วหมิงไม่เคยมาที่แผ่นดินหมื่นปีศาจ แต่ก็เคยเรียนรู้มาจากคัมภีร์โบราณ ในบรรดาแผ่นดินมากมาย แผ่นดินหมื่นปีศาจเป็นแผ่นดินเพียงแห่งเดียวที่ทุกคนล้วนฝึกฝนบำเพ็ญเพียร จึงไม่สมควรมีมนุษย์ปีศาจที่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาเช่นนี้ หลิ่วหมิงเบือนสายตาไปหยุดอยู่ที่โซ่ตรวนสีดำที่มือและเท้าของมนุษย์ปีศาจเหล่านี้ ร่องรอยความเข้าใจสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นในดวงตา แม้ระยะทางค่อนข้างห่างไกล แต่ลวดลายซับซ้อนบนโซ่ตรวนยังคงปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในดวงตาของหลิ่วหมิง นั่นคือโซ่อาคมปีศาจ ซึ่งสามารถกักขังพลังปราณในร่างของมนุษย์ปีศาจได้ โซ่อาคมปีศาจขั้นสูงสุดสามารถจองจำผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์เช่นเจ้าได้ มนุษย์ปีศาจเหล่านี้เป็นเพียงทาสของราชวงศ์เท่านั้น พวกมันถูกส่งมายังสถานที่กันดารห่างไกลเช่นนี้เพื่อขุดหาสินแร่ ปราณดำขุมหนึ่งม้วนตลบขึ้นที่ข้างกายหลิ่วหมิง เงาดำของหมัวเทียนปรากฏออกมาและกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ในดวงตาของหลิ่วหมิงฉายแววประหลาดใจ อาศัยโซ่ตรวนเพียงเส้นเดียวก็สามารถจองจำผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์ได้ โซ่อาคมปีศาจนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง ในใจของหลิ่วหมิงเริ่มมีความสนใจขึ้นมาเล็กน้อย เจ้าเห็นลวดลายดอกทานตะวันสีทองบนชุดเกราะของทหารยามเหล่านั้นหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าหมัวเทียนไม่ได้สนใจโซ่ตรวนสีดำเหล่านั้นมากนักจึงเปลี่ยนเรื่องสอบถาม เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ สายตาตกลงไปที่ลวดลายสีทองบนเกราะของทหารยามเหล่านั้น จากนั้นก็พยักหน้า ดอกทานตะวันสีทองห้าแฉก นั่นคือตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลของตระกูลหลิว ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลทรงอำนาจของแผ่นดินหมื่นปีศาจ ดวงตาของหมัวเทียนดูเหม่อลอยเล็กน้อย และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างแปลกประหลาด จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ